ค่ะเจอกันกับหมอเพนนินานะคะ ก็ตอนบ่ายๆนะคะ หลังจากที่เสร็จงานการที่โรงพยาบาลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมอชอบมากเลยก็คือการที่จะมานะคะ ใช้เวลาว่างใช้เวลาที่เหลืออยู่นะคะ ในการที่จะดูแลสุขภาพผู้คนมากมายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริษัทที่หมอเรียกว่าชอบมาที่นี่นะคะ เพราะว่ามันมีผลิตภัณฑ์มากมายก่ายกองเลยนะคะ ที่เป็นของสิ่งที่เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ แล้วมันจะเป็นสิ่งที่หมอเรียกว่านะคะ เป็นสถานที่ที่เราไม่ต้องมีสต็อกของตัวเองเลยนะคะ ก็มีผู้ที่ผลิตให้กับเรา มีผู้ที่คิดให้กับเรา มีเทคโนโลยีมากมายนะคะ และที่เราสามารถที่จะใช้สถานที่นะคะ ในการให้บริการผู้ที่เจ็บป่วย แล้วก็ได้รับคำปรึกษานะคะ หมอชอบที่นี่มากค่ะ เพราะมันสถานที่มันแบบโอ่โถงสะอาดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ให้บริการได้ดียอดเยี่ยมนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆ เหล่านี้นะคะ มีความสุขมากค่ะ หมอชอบตัวนี้มากเลยนะคะ คนอาจจะชอบนะคะ เพราะว่า PM 2.5 แล้วก็สารต่างๆนะคะ ก็อันนี้เป็นตัวโปรดเลยนะคะ ก็เรียกว่าทุกอย่างมาที่นี่ได้แล้วเจอกัน